อันนี้คือปลาไหล สุดยอดพี่น้องคนงาม ด้วย อ้าย ชุ่มคอ ชุบ อันนี้ปลาไหล อันนี้คือปลาไหล <laughs> โอ้โห นี่ โอ้โห อันนี้ไซส์ปกตินะ ซ้ายมือนี่ อันนี้ไซส์ปกติ อันนี้ไซส์บิ๊ก บิ๊กไซส์ครับ เอา สาม สี่ โยนใส่นี่ อื้อหือ สุดยอด น้ำหุยๆ จวก นี่ นับ 1 ถึง 10 หนึ่ง 10 พอ เนี่ยเห็นไหม เมือกมัน เนี่ย ตรงเนี้ยเป็นเมือก เมือกขูดออกเลยเห็นไหม เนี่ยเมือก เมือกปลาไหล โอ้โห มันจะใส่ยังไงก่อน
ต้มหม้อปลาร้า
ต้มหม้อปลาร้าปลาไหลครับอะไร เนี่ย โอ้โห อื้อหือ โอ้โห ว้า อันนี้ไซส์ปกติ นี่ ชะแมบ มาดูตรงนี้ ฝั่งนี้ นี่ เห็นไหม โอ้ย เดี๋ยวมันไม่สวย นี่ เมือก ชืบ เนี่ย รูดเอาเมือกออก นี่ เมือกปลาไหล ปกติเราไปล้างก็ได้ ชืบ ชืบ นี่ เมือกมัน โอ้โห โคตรปลาไหล โอ้ ขนาดลวกแล้วเนี่ย เรียบร้อย โอ้โห
มีดเอาไม่อยู่อะ
มีดเอาไม่อยู่ครับ ว้า
อันนี้ตามข้อพอดีนะ
ตามข้อ กระดูกมันใหญ่ไง เห็นไหม กระดูกมันใหญ่เป่งๆ โอ้ มีดหมดคมเลยอะ ชูแมบ โอ้โห เต็มหม้ออะ สุดยอด สวย
หอม
หอมไหม
หอมกระเทียมเจียว
สวย มาครับ
อืม ชิ้นมันใหญ่อ่ะ
เด้งๆ โอเค ว้า สูตรเด็ดพิเศษ โอ้โห สุดยอด โอ้โห ดูอันนี้มันติดเด้งๆ เดี๋ยวเอา จวด โอ้ยไม่เหมือดดอก เฮ้ยมา เนี่ยโอ้โหชิ้นนี้ใหญ่มาก กินก็เข่าเด้ เนี่ยโอ้โหชิ้นใหญ่เต็มปากอ่ะ เข้าไปทีละดอก สุดยอด เนี่ย เนื้อวางลงไป หอมอ่ะ หอมกระเทียม สูตรนี้เด็ดมากเลยครับ ราดลงไปกระเทียม สูตรนี้เด็ด บอกเลย อื้อหือ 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 กรอบ มีความหอมของกระเทียมตัด มีความนุ่ม ความจุยซี่ของเนื้อปลาไหลนุ่มลึก อื้อหือ เข้ากัน สุดยอด ดูเนื้อส่วนนี้ โอ้โห ชิ้นเป้งๆ เลยครับ เอาใส่วางลงตรงนี้ กระเทียม กระเทียมโปะหน้าหน่อย เอา กระเทียมหายหมด มันหอมเลยนะ นี่กระเทียมโปะหน้าแบบนี้ <coughs> ป๊า มันคือคำใหญ่แท้ มันจะกินหมด อื้อหือ มา อื้อหือ อื้อหือ อร่อยจริง โอ้โห เชื่อเลย จากคนที่ไม่เคยกินปลาไหลนะ ต้องลอง แต่ว่าต้องไปทำสูตรนี้นะ เนี่ย อื้อหือ เนี่ยมันใส่ มันจะมีความหอม ดูดิ ราดเข้าไป สูตรนี้ไม่มีคาว หอมอร่อย สุดยอด อีน้องคนงาม จวด เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง แซ่บหลายครับ เนี่ย ผัดปลาไหลสูตรพิเศษ ตัวใหญ่ๆ บิ๊กๆ เลยครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับผม ไปละ จวด บับ